ช่วงเวลาที่มีความสุขครบรอบ 3 ปีคอนเสิร์ตเดี่ยวของแก้มวิชญาณี ถือเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่มีคุณภาพอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงสำหรับดีว่าสาวตัวแม่พลังเสียง แก้มวิชญาณี เจ้าของแชมป์หญิงคนแรกในรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 4 จากวันนั้นจนถึงวันนี้เธอก็สร้างความสุขให้กับแฟนๆในวงการบันเทิงมากมาย อีกทั้งยังมีพัฒนาด้านการร้อง การเต้น รวมถึงการ entertain ในทุกๆอย่าง ย้อนกลับไปวันที่ 19 พฤษภาคม 3 ปีที่แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์พิเศษที่สุดในชีวิตของเธอ กับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตที่ชื่อว่า แก้มคอนเสิร์ต My First Time คอนเสิร์ตที่รวบรวมความสุขและความสนุกบนเวทีของเธอ ล่าสุดวันนี้ 19 พฤษภาคม 2564 ก็เป็นวันครบรอบ 3 ปีกับคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธอ งานนี้เธอได้โพสต์ภาพความสุขลงในไอจีส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่า Best Time Ever Third Anniversary of แก้ม Concert My First Time วันนี้เมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ ความสุข ความภูมิใจ ความทรงจำ คิดถึงทุกอย่างในช่วงเวลานั้นเลยค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมกับเล่าความสนุกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้เป็นจำนวนมาก
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube Dara Daily Official กันไว้นะคะ